เล่าหนังกับภาพนิ่งวันนี้ขอเสนอเรื่องสู้ยิบตา ผลงานการกำกับของคุณชิดไทรทองเข้าฉายที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงและโรงหนังในเครือไฟสตาร์ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดารานำแสดงหลักๆก็จะเป็นคุณปิยะตระกูลราชนะครับรับบทเป็นคำหมาน คุณลลนาสุลาวัลย์รับบทเป็นบุญหลาย คุณเมืองอพอลโลเป็นนายปลกเศรษฐีที่ขี้โกงนะครับตัวโกงของเรื่องนะครับ มีลูกชายก็คือคุณลักษณ์อภิชาติในเรื่องจะชื่อว่านายแปลก เปิดเรื่องมานะครับก็จะให้คุณปิยะตระกูลราชนั้นมีภรรยาก็คือคุณลลนาสุลาวัลย์นะครับแล้วมีลูกอยู่หนึ่งคนนะครับนายปลกหรือว่าเมืองอพอลโลนะครับเป็นเศรษฐีขี้โกงนะครับก็สั่งให้ลูกชายของตนเองก็คือคุณลักษณ์อภิชาตินะครับชื่อนายแปลก แล้วก็ลูกสมุนนะครับเข้าไปเรียกว่าเข้าไปทำร้าย ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ของคุณปิยะตระกูลราชนะครับ และในระหว่างที่ถูกทำร้ายนั้น แม่ของคุณปิยะ ก็ เรียกว่าใช้มือนะครับ ดึงเสื้อของลูกน้องคนสนิทคนหนึ่งของคุณลักษณ์อภิชาตินะครับจนเสื้อขาดนะครับแล้วก็ตัวเองก็ถูกยิงตาย คามือนะครับก่อนที่จะสิ้นใจตายนั้นลูกชายก็คือคุณปิยะมานะครับ ก็รู้นะครับว่า มีคนมาฆ่าแล้วก็มีหลักฐานที่เหลืออยู่ก็คือชายเสื้อที่ถูกดึงจนขาดนั่นแหละครับคุณปิยะก็รีบนำปืนแก๊ปที่ตัวเองมีนะครับปืนเรียกว่าปืน เล็กๆธรรมดานะครับ ติดตามแล้วก็วิ่งมาหาเมียตัวเองก็คือคุณ ลาลนาสุลาวันนะครับหรือว่าในเรื่องจะชื่อว่าบุญหลายนะครับพร้อมกับลูกชายตัวเอง แต่ว่าคุณลาลนานั้นบอกว่าให้ไปแจ้งตำรวจ คุณปิยะก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจนะครับระบบการแจ้งตำรวจของเมืองไทยก็เหมือนในหนังแล้วครับก็คือรับแจ้งไว้นะครับออกไปตรวจที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็บอกว่าจะติดตามคนร้ายให้นะครับ แต่ว่าเรื่องราวก็ค่อยๆเงียบหายไป หลังจากที่คุณปิยะตระกูลราชนั้นจัดการฝังศพพ่อแม่ของตัวเองนะครับไปคืนนั้นฝนตกนะครับแล้วก็ วิญญาณของแม่ตัวเองนั้นก็มาเข้าฝันคุณปิยะตระกูลราชนะครับ พร้อมกับบอกว่าคนที่ฆ่าตัวเองนั้นก็คือในปลกในแปลก แล้วก็ลูกสมุนนะครับเป็นคนสั่งฆ่าคุณปิยะก็ตื่นมานะครับแล้วก็ คิดถึงความฝันของตัวเองนะครับและด้วยความแค้นนะครับคุณปิยะก็หยิบเอาปืนแล้วก็ชายเสื้อที่ขาดนั่นแหละครับออกติดตามหา คนที่ฆ่าตัวเองนะครับ ไปแต่ว่าไม่พบนะครับพบเมียของคนที่ฆ่าเมียของคนที่ฆ่าบอกว่า คน ที่ถูกตามนะครับก็คือลูกน้องของคุณลักษณ์อภิชาตินั้นกำลังหลบหนีไปนะครับ คุณปิยะก็เห็นเสื้อที่ขาดนะครับอยู่ก็เลยเอาชายเสื้อที่ขาดนั้น ไปต่อดูนะครับปรากฏว่าเป็นเสื้อตัวเดียวกันนะครับคุณปิยะจึงรู้แน่เลยนะครับว่าที่ตัวเองฝันนั้นเป็นเรื่องจริง คนที่ฆ่าก็คือคนคนนี้แหละครับคุณปิยะก็เลยออกตามล่าคนคนนี้นะครับเพื่อที่จะ แก้แค้นแต่ว่า โชคร้ายหน่อยนะครับ ออกตามไปก็ปรากฏว่าไปเจอกับพวกของ ในปลกนะครับก็คือพวกของ คุณลักษณ์อภิชาติ คุณปิยะก็พลาดท่านะครับ ถูกจับ แล้วก็ถูกทำร้ายด้วยนะครับ ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาคุณปิยะว่าเป็นพยายามฆ่า คนร้ายที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองนั้นยังไม่ถูกจับนะครับแต่ว่า ตัวลูกก็คือคุณปิยะนั้นถูกจับก่อนนะครับข้อหาพยายามฆ่า คุณลนาลากับลูกนะครับก็คือเด็กคนนี้แหละครับก็ไปเยี่ยมที่ โรงพักนะครับ คุณปิยะก็เริ่มคิดแล้วนะครับ ว่าจะทำยังไงลูกก็คือคำก้อนนะครับเด็กตัวเล็กๆเมื่อสักครู่นะครับก็ ร้องไห้ร้องห่มนะครับบอกว่าที่เรามีชีวิตที่ต้องลำบากเช่นนี้ก็เพราะว่าเราเรียนมาน้อยนะครับลูกก็อยากจะเรียนนะครับคุณปิยะก็รับปากว่าออกจากคุกเมื่อไหร่ก็จะมาทำมาหากินนะครับเพื่อที่จะ เลี้ยงลูกตัวเองนะครับและศาลก็ตัดสินจำคุกคุณปิยะนะครับ ในระหว่างที่คุณปิยะติดคุกอยู่นั้นนะครับครอบครัวก็คือ คุณลลนา กับลูกก็ลำบากนะครับ ไม่ค่อยจะมีอะไรกินนะครับเพราะว่าขาดหัวหน้าครอบครัวนะครับหนังก็ทำให้เห็นว่า ลูกก็คือเด็กคนนั้นแหละครับก็ไป เรียกว่าไป ไปฆ่าลูกหมานะครับเพื่อที่จะ เอามาทำเป็นกับข้าวกินนะครับหนังก็ เรียกว่าโหดหน่อยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ในระหว่างนั้น คุณปิยะก็ถูกอภัยโทษนะครับ เรียกว่าวันเฉลิมนะครับก็ถูกอภัยโทษเมื่อพ้นโทษออกมานะครับก็ตั้งใจที่จะ เรียกว่า ทำมาหากินนะครับเพื่อที่จะหาเงิน ส่งเสียให้ลูกชายตัวเองนั้นได้เรียนหนังสือตามที่สัญญาไว้กับลูกนะครับก่อนที่ตัวเองจะเข้าไปในคุกนะครับ แล้วก็ เหมือนกับเหตุการณ์บังเอิญนะครับโชคร้ายหน่อยนะครับ วันที่พาลูกกับเมียเดินไปนั้นก็เผอิญไปเจอคุณลักษณ์อภิชาติกับคุณเมืองอพโลนะครับ สองคนพี่น้องนะครับทำเป็นนักบุญนะครับแจกข้าวสารแจกอาหารให้แก่ชาวบ้านนะครับคุณปิยะเห็นก็ อดรนทนไม่ไหวนะครับเพราะตัวเองถูกกดดันจากสองครอบครัวนี้แหละครับ ก็เลย เข้าไปต่อว่านะครับ ต่อว่าก็ถูกคุณสุพรรณีจิตเที่ยงซึ่งเป็นภรรยาของ คุณเมืองอพโลหรือว่าในปลกนะครับพ่อของคุณ ลักษณ์อภิชาตินั่นแหละครับเข้ามาด่านะครับคุณปิยะก็โมโหนะครับตบหน้าคุณสุพรรณีจิตเที่ยงไปนะครับ คุณลักษณ์อภิชาติก็สั่งลูกน้องนะครับจับคุณ ปิยะตระกูลราชนั้น มัดแล้วแล้วก็ตัดมือทิ้งเลยนะครับข้อหาที่ตบ คุณปิยะก็โซซัดโซเซกลับมาบ้านนะครับ กลับมาหาลูกด้วยสภาพที่ตัวเองนั้น เรียกว่าแขนหลุดแขนหายไปข้างหนึ่งนะครับ คุณลานาเห็นก็สงสารนะครับคุณปิยะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ ก็บอกว่าเราจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับก็เผากระท่อมตัวเองทิ้งแล้วก็พาลูกพาเมียย้ายไปอยู่ที่อื่น ในระหว่างที่คุณปิยะติดคุกอยู่นะครับก็มีเพื่อนเป็นนักโทษด้วยกันนะครับเป็นเพื่อนรักกันนะครับแล้วก็สาบานว่า มีอะไรก็ให้ช่วยเหลือกันนะครับคุณปิยะก็พาตัวเองกับลูกนั่นแหละครับไปหาเพื่อนที่เป็น เพื่อนนักโทษที่ได้รับการอภัยโทษมาพร้อมกันที่บ้านนะครับ เมื่อมาเจอกันก็คบคิดกันแล้วครับว่าจะทำยังไงนะครับที่ จะแก้แค้นนะครับเพื่อนที่เป็นนักโทษก็จัดการทำมือขึ้นเรียกว่าเป็นมือเหล็กให้กับคุณปิยะมาอันหนึ่งนะครับ แล้วก็วางแผนที่จะแก้แค้นนะครับโดยบุกเข้าไปในบ้านของ คุณเมืองกับคุณลักษณ์อภิชาตินะครับแต่ว่าสองคนนั้นไม่อยู่นะครับก็เลยจับเอาตัวคุณสุพรรณีจิตเที่ยงนะครับเพื่อที่จะเรียกค่าไถ่ ก็ตั้งค่าไถ่ไว้สามล้านบาทนะครับเพื่อที่จะเอาเงินนั้นให้ลูกให้เมียนั้นไปเรียกว่าไปสร้างอนาคต ไปเรียนหนังสือนะครับ แต่ว่า ก็ สองคนพ่อลูกนั้นไม่ยอมหรอกครับ ก็เอาเงินมาให้นะครับ แต่ว่าเมื่อเอาเงินมาให้คุณปิยะก็ยังไม่ส่ง เรียกว่าส่งมอบตัวคุณสุพรรณีนะครับก็เลยเกิดการต่อสู้กันนะครับ คุณปิยะนั้นพาคุณสุพรรณีหนีนะครับ คุณลักษณ์อภิชาติกับพวกก็ตามล่านะครับแล้วฉากการต่อสู้ ระหว่างคุณลักษณ์อภิชาติกับคุณปิยะก็เกิดขึ้นที่ สะพานข้ามแม่น้ำป่าสักนะครับจากแม่น้ำนะครับก็สู้กันไปจนถึงที่หน้าผานะครับในระหว่างนั้นคุณปิยะเผลอนอนหลับนะครับคุณลักษณ์ก็ตามขึ้นไป ถึงหน้าผานะครับแล้วก็เกิดการต่อสู้กันนะครับในที่สุดคุณลักษณ์ก็พลาดท่านะครับถูกคุณ ปิยะยิงตกหน้าผานะครับแล้วก็เสียชีวิตนะครับ จากนั้นคุณปิยะก็พาคุณสุพรรณีนะครับไปที่บ้านของคุณลลนานะครับบ้านตัวเองนะครับเพื่อที่จะเอาเงินสามล้านบาทนี้ไปมอบให้นะครับบอกว่าเป็น เงินที่จะใช้เลี้ยงลูกนะครับส่วนตัวเองนั้นก็จะหลบหนีไปนะครับ คุณลลนานั้นเมื่อทราบเรื่องก็ไม่รับนะครับเพราะว่าเป็นเงินที่ ได้มาโดยไม่สุจริตนะครับคุณปิยะก็ยื่นคำขาดนะครับว่า ถ้าไม่รับนั้นตัวเองจะฆ่าตัวตายนะครับในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นปรากฏว่า คุณเมืองอพอลโลนะครับพ่อของคุณลักษณ์อภิชาติก็พาตำรวจนะครับเข้ามาล้อมนะครับเพื่อที่จะจับตัว คุณลลนาก็เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวนะครับ คุณปิยะก็ไม่ยอมมอบตัวนะครับบอกให้คุณลลนานำเงินแล้วก็หนีไปจากนั้นคุณปิยะก็ประกาศว่าจะสู้ตายกับตำรวจนะครับก็เลยถูกตำรวจล้อมจับ แล้วก็ถูกยิงนะครับคุณปิยะก็ มาสิ้นใจตายในอ้อมกอดของคุณลลนาสุลาวัลย์และในขณะเดียวกันนะครับในตำรวจที่ติดตามเรื่องนี้ก็ แจ้งข้อหา คุณเมืองอพอลโลหรือว่านายปลกนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการสู้ยิบตาครั้งนี้ก็คือข้อหาบงการที่สั่งฆ่าพ่อและแม่ของคุณปิยะตระกูลราช ต่อไปก็มาอธิบายภาพนิ่งนะครับฉากนี้เป็นฉากที่คุณลลนานั้นกำลังจะคลอดลูกคนที่สองนะครับตอนที่คุณปิยะไปติดคุกนะครับ ฉากนี้เป็นฉากคิวบูนะครับตัวละครเดี๋ยวค่อยๆดูนะครับจะเป็นคุณ ปิยะนะครับต่อสู้กับลูกน้องของคุณ ลักษณ์อภิชาติคุณลักษณ์อภิชาตินั้นอยู่ตรงกลางนะครับที่ถือปืนนะครับ คุณหนวดหนวดก็คือคุณยงอยุธยานะครับส่วนซ้ายขวาสองตัวนั้นตัวประกอบนะครับ จากนี้เป็นคุณลลนาสุลาวัน กับดาราเด็กนะครับซึ่งแสดงเป็นลูกนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนนักโทษนะครับที่ ติดคุกมาด้วยกันแล้วก็ออกตามล่านะครับกับคุณปิยะตระกูลราช ฉากนี้ก็ตอนที่คุณปิยะนั้นถูกจับนะครับคุณลลนาไปเยี่ยมนะครับส่วนขวามือนั้นเป็นฉากที่คุณปิยะนั้นต่อสู้กับ ลูกน้องของ ลักษณ์อภิชาตินะครับนี่ตอนที่มาถึงบ้านแล้วก็รู้ว่าพ่อแม่ของตัวเองถูกฆ่าตายนะครับ นี่ครับก็ยังเป็นภาพเดิมนะครับคุณปิยะก็แสดงอารมณ์นะครับเป็นภาพนิ่งนะครับ นี่คือหนังเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้วนะครับ ฉากนี้คุณปิยะไปเพื่อที่จะแก้แค้นนะครับแต่ถูกคุณลักษณ์อภิชาตินั้น ทำร้ายนะครับ นี่คุณลักษณ์นะครับมาที่บ้านนะครับเพื่อที่จะมาตามล่าคุณ ปิยะนะครับด้านซ้ายเป็นลูกนะครับกับคุณปิยะ นี่คุณปิยะตอนที่ออกไปตามล่าคนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองนะครับ แล้วภาพสุดท้ายนี้ก็คือคุณลลนาคุณปิยะแล้วก็ดาราเด็กนะครับ นี่แหละครับหนังเรื่องสู้ยิบตา